สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ของนพภูผา เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับผม วันนี้วันที่สิบสองครับผม มื้ออื่นก็สิถึง มื้องานวันเกิดของ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ กำลังพากันจัดเต็นท์จัดหยังกัน เตรียมพร้อม <coughs> สำหรับงานมื้ออื่นนะ ขออนุญาตกาแฟพี่น้อง เมื่อคืน อีหลาไลฟ์สด น่าจะผ่านต่อต่อ
เชียลนะครับ มีการอัปเดตเตรียมงานกันแบบใดหรือว่า
เพื่อที่จะ
ทางช่องทีมงานหลังบ้านนะครับจะถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง
ประมูลการ์ตูนเนาะ
เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันนะครับ
ตุ๊กตา
งานนี้บ่แม่นงานใหญ่ครับเราจัดกันใน
ที่พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นให้มา
ครอบครัว พ่อฮักแม่ฮักนะครับครอบครัวทีมงานบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
แต่ละมือแต่ละมืออีหลาได้มาก็มาเก็บไว้เก็บไว้
สำหรับเอฟ
เต็มบ้านเต็มซองเลยพี่น้องเลย
ซีที่ ประสงค์จะเดินทางมาร่วมนะครับ กะ งานจะเริ่มประมาณห้าโมงแลงนะครับพี่น้องห้าโมงเย็น
พอมาเมื่อคืนเพิ่นก็เอาออกมา ประมูลสิบตัวพี่น้อง
ที่สนามโรงเรียนหนองคูเนาะ เพราะว่าอยู่หันมี
ที่สุดยอดกว่านั้นคือ
สถานที่จอดรถกว้างขวางนะครับแล้วก็วัดบ้านหนองคูนะครับอยู่ติดกันครับ
พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีทั่วโลก
สนามโรงเรียนกับวัดนะครับ
สี่แสนกว่าคนพี่น้อง
ผู้ใด
เขามาเบิ่งอีหลา
เดินทางมากะ
สี่แสน
มารวมกันได้นะครับ ไปจอดรถอยู่พุ่นละครับ
เป็นอย่างที่
มีโต๊ะจีนนะครับรองรับพ่อพ่อแม่เอฟซีนะครับ
โอ้สุดยอดมาก
มีกิจกรรมให้เล่นครับ ตอน
อุ้มอิ่มข่าวกระแส
ก่อนเริ่มงานนะครับ จะมีกิจกรรมให้เล่นนะครับ
ก็มาคือกันเด้พี่น้องเมื่อคืน
กิจกรรมกะ กำลังคิดอยู่ครับว่าจะมีกิจกรรมอย่างแน่
ผมก็นั่งเบิ่งอยู่ โอ้
ให้ สาน
ตุ๊กตาสิบตัวประมูลเพื่อที่จะเอาเงินเข้ามูลนิธิ
ความสัมพันธ์ความสามัคคีนะครับ เพิ่มความอบอุ่นและความรักให้กับพ่อพ่อแม่
ของเอ่อ
เอฟซี
เด็กน้อยที่มีปัญหาทาง
และ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
เอ่อร่างกายนะครับ
มารวมกันได้ครับพี่น้อง นี่คือการ
โดยการผ่านบัญชีเข้าไปเลยนะครับเนาะ
ร่วมบุญนะครับ การร่วมบุญนะครับ
สิบตัวก็ได้เงินมาประมาณหกหมื่นกว่าบาท
ประมูล ตุ๊กตาเพื่อการกุศลนะครับ
เนาะครับ เป็นอิหยังที่
ผู้ใดประมูลได้
สุดยอดแฮงพี่น้อง
ผู้ใดประมูลได้ก็
สำหรับการไลฟ์สดเมื่อคืน
ทักมานะครับ ผู้ใดประมูลได้ก็ทักข้อความมานะครับ
ผมเบิ่งแล้วทั้ง
เพื่อโอนและแจ้งที่อยู่นะครับ
ดีใจนำน้องดีใจแฮง
เดี๋ยวเราจะทำการจัดส่งให้
เพราะว่าสิ่งที่น้องเฮ็ดไปก็บ่ได้ว่าเฮ็ดเอา
ผู้ใดอยากได้สิทธิพิเศษนะครับ อาจจะเป็นการเซ็น
มาเข้าเจ้าของนะครับเนาะ
ชื่อ
เรื่องเงินเรื่องทอง
ใส่ตุ๊กตานะครับผู้ใดอยากให้เซ็นชื่อใส่ตุ๊กตาก็บอกนะครับ
ตุ๊กตาที่พ่อพ่อแม่แม่ให้มา อีหล่าก็บอกแล้วว่าขออนุญาต
ผู้ใดอยากให้เซ็นชื่อใส่ตุ๊กตาก็แจ้งมาได้นะครับสำหรับคนที่
ขออนุญาตนำออกมาประมูล เพื่อที่จะให้เงินกับมูลนิธิ
ประมูลได้ค่ำคืนนี้นะครับ
เด็กผู้ยากไร้แหน่
รอติดตามครับว่า
ทั้งพิการทางสายตาแหน่ทั้งแขนทั้งขาแหน่
ยอดประมูลค่ำคืนนี้เราจะได้เงินเข้ากองทุน
โดยผ่านบัญชีนะครับเนาะ <coughs> บ่แม่นบัญชีน้องบ่แม่นบัญชีแม่หน่อย เห็นแล้วก็ปลื้มใจนำพี่น้องเห็นแล้วก็ปลื้มใจแฮง หกหมื่นกว่าบาทตุ๊กตาแค่สิบตัวก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จอย่างมากมายมหาศาลนะครับเนาะ คนติดตามเข้ามาเบิ่งในช่องผ่านไปผ่านมาบ่ต่ำกว่า สี่แสน กว่าคนพี่น้อง เป็นอย่างที่ เป็นอย่างที่สุดยอดมากนะครับเนาะ
ตั้งแต่ครับ
ชื่นชมชื่นชมยืนหนึ่งอีหลาน้อยคือเก่านะครับเนาะ ถึงสิบ่ได้เอ่อเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังแต่ก็ยังคอยเบิ่งตลอดเวลา เพราะว่าช่วงนี้ผม กำลัง หัดเฮ็ดเอ่อ ภาษีของสหรัฐนะครับเนาะ ยืนยันตัวตน ยืนยันการเสียภาษีเพราะว่ามันผ่านถึง สี่พัน ชั่วโมงผ่าน หนึ่งพัน ผู้ติดตามแล้ว แบบนี้แม่พี่น้อง <coughs> ก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดสุดท้ายก็เฮ็ดได้เฮ็ดได้แล้วครับ เฮ็ดได้แล้ว ด้วย ลำแข้งของเจ้าของอาศัยอาจารย์ยูทูบเบอร์ที่เพิ่นสอนอยู่ในนั้นล่ะเฮาก็เอามาค่อยๆพิมพ์ค่อยๆหาไปสุดท้ายก็ Google ของ YouTube เพิ่นก็ ส่งจดหมายมาแล้วว่าโอเคคุณทำได้สำเร็จยืนยันเรียบร้อยว่าซั่นบัดนี้ก็รอพินพี่น้องรอพิน จักสิได้จักบาท <laughs> ยังบ่รู้ก็เฮ็ดต่อไป มันเป็น มันเป็นงานอย่างหนึ่งที่เราจะต้องเฮ็ด ที่เราจะต้องหาเราจะต้องสู้เอา เพราะว่าเงินมันลอยอยู่ นำอากาศคือว่าล่ะ มันอยู่ที่ความสามารถมันอยู่ที่ฝีมือเราเราสิเฮ็ดได้จั่งใด นะครับ ถ้าเป็นแบบผิดกฎหรือว่าแบบอื่นผม แอด ก็บ่เฮ็ด บ่แม่นว่าสิไป เฮ็ดแบบเอาแต้มเอาคะแนนเอา ยอด วิว แอดก็บ่เฮ็ดแอดก็บ่เอาคือกันแบบนั้น เพราะว่ามันบ่บ่บริสุทธิ์ สิไปดึงเอาคลิปของคนอื่นมาก็บ่เฮ็ดคือกัน มันก็บริสุทธิ์อีกอย่างหนึ่งถ้าไปดึงมา เอ ไอ เขาก็ตรวจสอบอยู่แล้ว อาจจะเป็นหนึ่งนาทีสองนาทีอ่ะพอได้ ขยายความขยายข่าวแค่นั้นแหละครับ เพราะแต่โดนแล้วก็บ่ได้บ่ได้ไปเกี่ยวข้องกับ การ จัดการของวิดีโอของผู้อื่นเนาะเฮาก็บ่เอาอยู่แล้ว ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อครับผม ช่องน้อยๆมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ สองพันห้า สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คนครับ ช่วงนี้ ก็ดีใจนะเพราะว่ามันก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปซีเรียสว่ามันสิได้น้อยได้หลายเพราะว่าเฮาก็มีเงินเดือนอยู่แล้ว แต่ก็บ่มีดราม่าอิหยังมาดอก อืม ก็ถือว่าเฮาอยู่ใน เอ่อ ครรลองคองธรรมอยู่นะครับ มื้ออื่นวันเกิดอีหลาน้อย <coughs> ก็ขออวยพร ให้น้องอุ๋งอิ๋งมีแต่ความสุขความเจริญประสบผลสำเร็จตลอดไปเด้อครับเด้อ อืม ให้ เอฟ ซี ฮักหอมแบบนี้ไปตลอดกาล เพราะว่าเพิ่นก็ดังอยู่แล้วล่ะ มื้ออื่นคนสิหลายอยู่เบิ่งอะ คนไปอวยพรงานวันเกิดหลาย เอาของฝากของต้อนไปให้ พ่อโจเพิ่นก็กลับมาแล้วทีมที่ไป ไป เอ่อ ฮ่องกงเพิ่นก็กลับมาแล้วนะครับเนาะ ถึงประเทศไทยเรียบร้อย ตอนนี้ก็เดี๋ยว มื้ออื่นหรือมื้อแลงเพิ่นก็อาจสิ วืดมาอาจสิเป็นมื้ออื่นเช้าเพิ่นอาจสิไปก็ได้ อืม ก็ขอให้ น้องมีแต่สุขภาพแข็งแรง คนรอบข้างก็ให้อยู่ดีมีสุข สุขผู้สุขคนนะครับเนาะ เป็นแบบนี้ ให้กำลังใจให้กำลังแรงเชียร์กันไป เฮาก็บ่มีสินทรัพย์พอสิไปเป็นมาลัยให้เพิ่น เฮาก็อาศัยอีกจักให้มัน ได้เป็นทางการของ YouTube อ่ะบ่แน่ อืม ถ้าได้เป็นทางการก็สิ อาจสิ พุ่นละ Messenger ไปพุ่นละคือกันละ <laughs> เพราะว่าส่วนมากก็ เอฟ ซี เอฟ ซี น้องหลายที่เขามาซอยมากดติดตามนะครับเนาะ อืม พอช่วงหลังๆมาก็สิเป็นคลิปช็อตสั้นๆเกี่ยวกับน้องถุงเงินอยู่บ้านนั่นแหละครับ น้องก็เป็น หมาพันธุ์ชิวาวาก็น่าฮัก เอฟ ซี เพิ่นก็ฮักเพิ่นก็หอมอยู่เพิ่นก็ ส่งแรงใจแรงเชียร์มาให้หลายคือกัน ก็ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งที่เขามากดเมมกดหยัง เขาติดตามนะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ โอกาสหน้าเฮากลับมาคุยกันต่อนะครับเนาะผมขอให้พ่อๆแม่ๆมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อผมถูกหวยรวยเบอร์งวดนี้เด้อ สาธุสวัสดีครับ